ปีหน้าครับก็ได้เจอกันแน่นอนละมีเป็นโปรเจกต์ใหญ่ นะครับแต่ว่าบอกไม่ได้ว่าเป็นของใครแต่ว่า epic อันนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะดีที่สุดที่ผมเคยทำมาน่าจะใหญ่ที่สุดที่ น่าจะมีมาฮะ
ร่วมกับต่างประเทศไหมคะ
ผมไม่บอกหรอก
กลับไปทำธุรกิจ
ครับ
แบบเป็นหลักเลยไหมเพราะงานการแสดงเริ่มเห็นน้อยลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยช่วงปีนี้ที่ผ่านมา
มันก็เลือกเยอะขึ้นนะหมายถึงว่าตามวัยเราก็
เออ
ไม่ได้วัยรุ่นแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้บทหนังเราก็น้อยลงถูกไหมครับหมายถึงว่าวงการบันเทิงก็เปลี่ยนอ่ะเราก็ มันไม่ใช่ยุคของเราแล้วอ่ะหมายถึงว่าเขาก็มีนักแสดงวัยรุ่นขึ้นมาเยอะแยะมากมายเราก็ เริ่มอยู่ในวัย30
อ่ะ
มันก็เริ่มเป็นวัยที่ บทจะไม่ค่อยนึกถึงเราแล้วแหละใช่
อะไรทำไมถึงทำ
พี่พีชค่ะภาพยนตร์อันนี้คือในรอบกี่ปีคะพี่พีช
เออนั่นสิ กี่ปีอะเรื่องสุดท้าย2 ปีครับ จาก OMG ครับ
จากโอจี
ใช่ครับ
การ
2 ปีมั้ง
การตัดสินใจรับงานในแต่ละครั้งอะค่ะพี่พีชตัดสินใจด้วยอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ก็อ่านแล้วชอบหรือเปล่าแหละผมว่านะหมายถึงว่าแบบถ้าเราชอบบทมันก็ มันก็น่าลุ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าแบบ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าอ้อเรื่องนี้จะทำเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ที่แบบอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเราไปทำงานแล้วเราจะมีความสุขกับมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันสร้างประโยชน์อะไรหรือเปล่า ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับคือผมก็ปนๆกันมาตลอดนะแต่ว่าหมายถึงว่าโอเคโปรเจกต์ติดๆกันมันอาจจะมี comedy เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สนุกดีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันใช่
ด้วยความที่พีชเป็นคนหนึ่งที่เวลารับเล่น หนังหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะต้องทุ่มเทให้กับงานนั้นมากๆเลยเหมือนกันกับเรื่องนี้เองอะครับมันมีความทุ่มเทที่มันพิเศษมากขึ้นไหมครับพี่พีช
มันก็เหมือนเดิมอะครับผมว่าหมายถึงว่า standard เราก็เหมือนเดิมคือเราทำงานก็ เราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะคือหมายถึงว่าผมว่ามันก็ พื้นฐาน มันคือเรื่อง basic พื้นฐานของการทำงานคือทำให้มันดี เพราะเขาจ้างเรามาแล้วมันก็คืออาชีพของเราคือ ถ้า ไม่ตั้งใจทำก็อย่ามาเล่นดีกว่าผมคิดอย่างนั้นนะ
เออ
คือความเป็นอีสานผมว่ามันไม่ได้ท้าทายอะไรแต่ผมแค่คิดว่าลักษณะของหนังมากกว่าที่มันคือความท้าทายหมายถึงว่า มันยากที่ว่า มันจะเป็นหนังที่ comedy อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่มันแล้วตัวมันเองก็ไม่ใช่หนังผีฮะหมายถึงว่าตัวมันเองมันมี ส่วนผสมของหนังที่ค่อนข้างเสียดสีเยอะเหมือนกัน มันเป็นความยากว่าเราสามารถเล่าให้คน get ไหมว่าเรากำลังล้อเลียนอะไรบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยมัน มันถ้ามันเล่าแล้วคนไม่ get ก็คือเขาจะไม่ get เลยกับหนังอะไรเงี้ยมันบางมากๆอ่ะผมว่านั่นคือ challenge ว่าเรายืนอยู่มันเหมือนเป็นแบบเส้นเล็กๆอ่ะเรายืนอยู่ถูกที่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วผมว่าความเป็นซอมบี้ของเมืองไทยเองเราเองก็ ยังไม่เคยมีขนาดนั้นคือผมคิดว่าหนังที่ ใกล้สุดเนี่ยมันก็สักพักแล้วมันก็มี อะไรอะผีห่าอยุธยาที่เป็นแนวสัตว์ประหลาดหน่อยจะไม่ใช่ผีตรงๆ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้มีโอกาสมา define ว่าเอ้ยซอมบี้คืออะไรนะเพราะหลายๆประเทศเขาก็มีลักษณะส่วนตัวถูกไหมฮะเกาหลีเขามี Kingdom เขามี Train to Busan ทางฝั่งฝรั่งเขาก็มี Walking Dead คือเขามีลักษณะที่แต่ละวัฒนธรรม มันเล่าซึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออดีเราเหมือนเราได้รื้อ ซอมบี้แต่ตีความเป็นวัฒนธรรมประเทศเราเข้าไปมันก็น่าสนุกดี
นอกจากหนังเรื่องนี้แล้วจะได้เห็นผลงานอะไรของพีชมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้
เออโปรเจกต์อื่นอะไรไหมครับ
ก็ จริงๆแล้วมีครับ ปีหน้าครับก็ได้เจอกันแน่นอนละมีเป็นโปรเจกต์ใหญ่ นะครับแต่ว่าบอกไม่ได้ว่าเป็นของใครแต่ว่า epic อันนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะดีที่สุดที่ผมเคยทำมาน่าจะใหญ่ที่สุดที่ น่าจะมีมาฮะ
ร่วมกับต่างประเทศไหมคะ
ผมไม่บอกหรอกครับ
<laughs>
แต่ว่าน่าจะ ผมเชื่อว่าน่าจะออกมาแล้วน่าจะสร้าง ข้อถกเถียงในสังคมได้เยอะเหมือนกัน
แปลว่าเราปีนี้ที่เราหายไปนี่คือเราทำโปรเจกต์นี้ไหมครับพี่พีชหรือว่า
ผมทำโปรเจกต์นี้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ
อ๋อ
ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าจะอยู่ด้วยกันนานที่สุดแล้วก็ เดี๋ยวก็เร็วๆนี้ก็ได้ดูกันแล้วครับ
คือตอนแรกคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยไปทำธุรกิจ แบบเป็นหลักเลยไหมเพราะงานการแสดงเริ่มเห็นน้อยลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยช่วงปีนี้ที่ผ่านมา
ครับ มันก็เลือกเยอะขึ้นนะหมายถึงว่าตามวัยเราก็
เออ
ไม่ได้วัยรุ่นแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้บทหนังเราก็ น้อยลงถูกไหมฮะหมายถึงว่าวงการบันเทิงก็เปลี่ยนอ่ะเราก็
อืม
มันไม่ใช่ยุคของเราแล้วอ่ะหมายถึงว่าเขาก็มีนักแสดงวัยรุ่นขึ้นมาเยอะแยะมากมายเราก็
อะฮะ
เริ่มอยู่ในวัย30
อา
มันก็เริ่มเป็นวัยที่ บทจะไม่ค่อยนึกถึงเราแล้วแหละใช่
อะไรทำไมถึงทำให้เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ยุคของเราแล้ว
ก็
ทั้งๆที่เฮ้ยเราก็ยังมีผลงานออกมา
ไม่คืออย่างยุคช่วง20กว่าเราก็แบบมีพลังเต็มที่ที่จะทำบทมันก็เป็นหนัง
อ๋อ
rom-com
อือฮึ
นักแสดงวัยรุ่นก็มักจะมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็เริ่มหลุดออกจากเฟสช่วงนั้นแล้วไงก็หมายถึงว่ามันก็ไปตามอายุแหละอะไรเงี้ยครับ
อาๆเข้าใจๆอืมหรือไม่ใช่ว่าเราไปหันแบบเฮ้ยด้านธุรกิจ แบบเต็มตัวไปเลย
ไม่นะก็ยังเป็นอะไรที่เราชอบทำอยู่อะไรเงี้ยครับแต่เราก็อาจจะ
อือฮึ
เลือกเยอะขึ้นด้วยแหละว่าแบบเราอยากทำอะไรที่เราสนุกใจที่จะทำจริง
อะฮะแต่อย่างพีชเองก็ไม่ได้แบบยึดติดเรื่องชื่อเสียงเนาะสำหรับที่แบบเลือกงานเลือกอะไรของเรา
เราก็ทำตามที่เราอยากทำหมายถึงว่า ผมมองว่า การที่ผมอยู่ในวงการบันเทิงคือเราอยากเป็น voice เราอยากเป็นเสียงในแบบที่เราอยากเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็เลยทำตามหน้าที่ของตัวเองหรือทำตามความชอบของตัวเองเป็นหลัก ใช่
แต่โปรเจกต์ใหญ่นี่ได้เห็นแน่นอนแบบ
บอกเลย epic
แต่ว่าตัวพี่เองยังอยู่เป็นเบื้องหน้าใช่ไหมไม่ใช่เป็นเบื้องหลังใช่ไหมคะ
ไม่หลุดเลยเหรอฮะ
ไม่บอกหรอก
เอ้ยหลุดสักหน่อยนึงไม่ได้เหรอ
ไม่บอกหรอก มันก็อยู่ใน pipeline ครับก็ รอดูกันปีหน้าผมคิดว่า
เอ้ย ประมาณ
ถ้าเรา
จี๊ดอ่ะ
ประมาณช่วงไหนครับปีหน้าที่เราจะ
ต้นปีฮะ
อ๋อ
ได้เจอกันแน่นอนครับ
พี่ถ้าเกิดเราเรียกว่าแบบเริ่มอิ่มตัวกับวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมหรือว่าที่เรารักน้อยลง
มันก็ประมาณนึงนะหมายถึงว่าผมมองว่า มันเป็นอาชีพที่ ทุกอย่างไม่ขึ้นกับเราอ่ะหมายถึงว่า วันที่เราอ่านบทมันเป็นอีกอย่างแต่วันที่งานออกมามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งคือ พอมันผ่านไปเยอะๆมันก็รู้สึกเหมือนกันว่าเอ้ยความคาดหวังเรากับงานที่ออกมาหลายๆครั้งที่ผ่านมามันไม่ตรงกัน มันก็ทำลายความรู้สึกตัวเองนะหมายถึงว่าแบบเฮ้ยเราพยายามอย่างเต็มความสามารถ ผมแค่คิดว่านักแสดงเป็นอาชีพที่เหมือนเอาตัวเองไปทำอายุตัวเองให้สั้นลงอ่ะมันอยู่บนความเครียดนะฮะ มันไม่ได้อยู่บนไม่มันเป็นมนุษย์ประเภทแปลกๆที่แบบเอาตัวเองมันไม่มีความสุขอ่ะ แล้วเราไปหดอายุตัวเองแต่งานบางครั้งที่ออกมามันไม่ตรงกับที่เราอยากจะได้ผมว่ามัน ก็รู้สึกเหมือนกันแหละก็เป็นความรู้สึกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเราก็อยากทำน้อยลงเพราะว่ามันก็ กำลังใจที่มีมันก็น้อยลง ครับ
เป้าหมายของพีชในการที่จะมองว่าความสำเร็จในเส้นทางวงการอาชีพนักแสดงมันเป็นยังไงคะสำหรับความสำเร็จในขั้น
ผมไม่ได้ผมเลยวัยที่ผมจะมองความสำเร็จในวงการบันเทิงไปแล้วอะผมมองแค่ว่าเราทำให้ดีเราทำให้เต็มที่เท่าที่เราทำได้ เราพูดถึง message ที่เราอยากจะพูดให้เต็มที่ ทำให้คนดูเชื่อให้ได้มากที่สุดว่า นี่เป็นงานที่ดีที่สุดของเราที่จะเป็นไปได้มัน ก็โอเคแล้วนะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ